สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับสู่การ Art Talkative อีกครั้งนี่ก็ซุปโดราเอมอนกันนะครับ ในคลิปนี้ผมไม่ได้กล่าวเจาะประเด็นหรือว่าโดราเอมอนสอนใจเป็นตอนเอาฮาล้วน ผมไปเจอโดราเอมอนตอนหนึ่งเป็นตอนใหม่เลยนะครับ ตอนที่เจ็ดร้อยที่ไก่จังเขาลงมาเนาะเป็นตอนที่แค่เห็นตัว thumbnail ก็น่าสนใจแล้ว และเนื้อเรื่องของมันนี่โคตรฮานะครับ มันเป็นตอนที่แบบโนไม่มีสาระอะไรทั้งนั้นไม่ได้มีคติสอนใจอะไรเป็นพิเศษ มันเป็นตอนที่กาวอย่างแท้จริงนะครับเราเห็นถึงความ เจ๋งของของพิเศษบวกกับการดำเนินเรื่องที่ค่อนข้างจะสุดตีนนั่นแหละความหมายนะครับ สงสารตัวละครทุกตัวมากๆนะครับ โดยเป็นตอนที่มีชื่อว่าทำให้ดูบึกบึนด้วยดินเหนียวปั้นร่างกายกัน ชื่อตอนยาวๆนะครับ ก่อนจะพูดเนื้อหาในคลิปนะครับ ตอนนี้ช่องผมเนี่ยได้เปิดระบบสมัครสมาชิกนะครับ ห้าสิบบาทต่อเดือน ท่านจะได้ชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับ เอ้ยเสร็จก่อนใครนะครับ ก็ขอบคุณท่านที่สมัครกันมานะครับช่วงนี้ช่องผมก็ค่อนข้างจะวิกฤตนะเนาะ งั้นขอบคุณ เงินของทุกท่านด้วยนะครับ ที่สนับสนุนช่องผมเนี่ยมีต่อไปนะครับวันนี้ก็เป็นอาชีพหลักของผมอะเนาะ อ่ะก็เข้าเรื่องกันเลยนะครับ โดยเปิดมาแล้วก็จะเห็นว่าตัวใจแอนเนี่ยโอ้โหโชว์กล้ามเลยนะครับ ซึ่งเอาจริงคุณอย่างใจแอนเนี่ยจะเรียกว่าอ้วนไหมก็จะเรียกว่าหุ่นแบบไวกิ้งอะเนาะเราเคยเห็นอะไรอะคือแบบอาจจะมีกล้ามแขนที่ตัวใหญ่อาจจะมีกล้ามแขนที่ใหญ่แต่ว่าก็ลงพุงอะเนาะอารมณ์เหมือนถ้านึกภาพไม่ชัดเจนก็ทออะทอใน Avengers Endgame นะครับก็จะมาแหละคือยังมีกล้ามอยู่แต่ลงพุงเนื่องจากเบียร์ไปเยอะนะครับ ซึ่งไม่รู้อะไรเกิดกระแสนะมาจู่ทั้งแจนกับสโนก็อวดกล้ามกันนะครับ ชิสกะก็กลัวว่าจะเป็นหวัดเนาะไจแอนก็เหมือนเรียกว่าอาจจะไปตะโชว์บ้างนะครับโชว์กล้ามบ้างซึ่งก็ดูก็รู้แหละว่าดูถูกตั้งใจแต่แบบถักถางโนบิตะโดยเฉพาะโนบิตะก็พยายามโชว์แหละแต่ก็คือกล้ามแกก็นุ่มนิ่มนุ่มนิ่มนะครับก็โดนล้อไปนะครับ ซึ่งโนบิตะก็เหมือนเดิมแกก็กลับไปหาโดราเอมอนทั้งน้ำตาว่าเอ้ยช่วยทำให้กล้ามใหญ่หน่อยแต่โดราเอมอนนั้นไม่ใช่โดราเอมอนปกตินะครับตอนนี้โคตรน่าขนลุกอะแล้วทำไมโดราเอมอนต้องกางขาขนาดนั้น มันคือของเศษที่เหมือนใช้น้ำมันเนี่ยดินเหนียวเนี่ย ขยายร่างกายบางส่วนร่างกายออกมานะครับแล้วดูดิตอนนี้คือ ทุกคนใช้ของเศษได้แปลกมากก็คือใช้เกินเลยอ่ะเกินความจำเป็นเนาะโดราเอมอนอยากขายาวแต่มันต้องยาวขนาดนี้เหรอวะคือโดราเอมอนจะคืออวดเลยว่าเท่หรือเปล่านะครับคือ ขายาวมันก็ยาวได้ว่าแต่มันอย่างอื่นมันก็ควรจะยาวแล้วดิมันขายาวเดี๋ยวร่างกายมันก็ไม่สมมาตรกันเนาะแขนมันก็ต้องยาวด้วยลำตัวมันต้องยาวด้วยนะครับ ไม่งั้นเนี่ยเกิดเกิดโดราเอมอนยืดแค่ขากับแขนเนี่ยโดราเอมอนจะเหมือนแมงมุมอ่ะซึ่งของเศษที่ว่าคือดินเหนียวปั้นร่างครับที่บอกไปถ้าเหนียวโปะที่ร่างกายเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนสีไปตามสีผิวหนังของเรานะครับ และ มันสามารถเปลี่ยนสีตามคนปั้นได้ด้วยว่าจะเปลี่ยนสีร่างกายเราเป็นแบบไหนนะครับมันก็ดูเจ๋งดีนะโนบิตะก็เลยกวนตีนนะครับเอ้ยงั้นจะจะปั้นโดราเอมอนให้ดูหล่อดูดีไปเลยนะครับ รู้จักของพิเศษเนี่ยแสดงว่ามันไม่จำเป็นต้อง แบบปั้นแบบไม่จำเป็นต้องเป็นสถาปนิกจึงสามารถปั้นให้สวยเพียงแค่เราคิดออกมาหรือว่าแบบจินตนาการถ้าจินตนาการเราดีนะมันก็สามารถปั้นเป็นรูปเป็นร่างได้อย่างโนบิตะตอนปั้นโดโดราเอมอนเนี่ยแม่งกลายเป็นทานุกิเลยนะครับคือเปลี่ยนสีหน้าตาโคตรเหมือนทานุกิอ่ะ โนบิตะพรสวรรค์ในการจินตนาการแบบนี้อยู่นะแล้วตอนนี้คือโคตรฮาโดราเอมอนก็เลยกะจะไปส่องกระจกข้างล่างนะครับแล้วพอส่องเนี่ยโดราเอมอนก็ตกใจไงแล้วแม่ก็ตกใจกว่าแม่ก็ไล่ปัญหาคือตอนนี้ฉากนี้ก็ตลกอ่ะแม่เห็นว่าเอ้ยมีแมวจรจัดมาโดราเอมอนบอกเอ้ยไม่ใช่แมวไปทานุกิ โดราเอมอนชะงักเลยเอ้า เอ๊ะเราควรจะรู้สึกแย่ไม่ใช่เราควรรู้สึกดีเหรอที่แม่โนบิตะมองตัวเองเป็นแมวถึงแม้จะแมวจรจัดแต่โนบิตะมันตั้งใจปั้นเป็นทานุกิเนาะ ตอนนี้อย่างฮาโดราเอมอนก็โกรธมากแต่โนบิตะก็ไม่อยู่เลยนะครับ แล้วเราก็เจอว่าโนบิตะนั้นเดินมาหาเจแอนด้วยลุคแบบเออหุ่นอัพหุ่นขึ้นมานะครับ คือ <laughs> แกก็ปั้นได้ดูดีแหละก็คือเป็นหุ่นเชฟวีลงมาเนาะแกก็ปั้นได้ดูดีแต่เนื้อออกไหมคือ หน้าไม่ให้นะครับ มันก็ปั้นได้สมส่วนดีแหละแต่หน้าไม่ให้เฉยๆนะครับและโชคดีเจแอนเนี่ยไม่กล้าสู้เรื่องแรงนะครับเจแอนยังไม่รู้ตัวไง เพราะเอาจริงเนี่ยถึงแม้ใช้ดินเหนียวปั้นร่างกายให้กำยำเนี่ยแรงมันก็เท่าเดิมแหละแต่เจแอนมันเหมือนแบบแค่เห็นรูปร่างมันก็ดูน่าเกรงขามกว่าเจแอนก็เลยอ่ะไม่สู้นะครับเขาก็ไปฝึกร่างกายให้กำยำมากขึ้น ส่วนโดราเอมอนนะก็ตามหานะครับก็ไปเจอชิซุกะซึโนะในร่างทานุกินี่แหละ ก็ไปบอกเรื่องดินเหนียวนะครับว่าถ้าเจอโนบิตะก็บอกด้วยพอซึโนะชิซุกะรู้เรื่องไอ้ดินเหนียวปุ๊บทั้งสองคนก็มีแผนของตัวเองนะครับ อย่างที่บอกไป แม้โนบิตะจะกล้ามโตแต่แรงแกก็เท่าเดิมนะครับตอนที่มีรถตกท่อระบายน้ำเนี่ยโนบิตะก็ช่วยไงแต่แกก็ทำอะไรไม่ได้นะครับเพราะขนาดตัวเท่าเดิม และพอกลับบ้านก็เจอซึโนะขวางอยู่นะครับซึโนะก็บอกเออเอ้ยช่วยปั้นให้หน่อยนะครับก็เห็นว่า <laughs> หอบปั้นให้เสร็จแล้วพอเดินจากบ้านเนี่ยคุณแม่เห็นโนบิตะในสภาพล่ำบึกกับซึโนะขายาวนะครับ อย่างที่บอกไปมันไม่สมส่วนนะถ้าจะปั้นมันก็ควรปั้นให้แบบ มันสมส่วนทุกส่วนของร่างกายเนาะเพราะดูจากหุ่นโนบิตะเนี่ยโนบิตะแกปั้นหุ่นตัวเองได้สมส่วนโอเคโอเคอยู่ยังไม่ถึงขั้นแบบสมมาตรร้อยเปอร์เซ็นต์นะมันก็ดูมีความแบบแปลกๆอยู่อะ แต่ซึโนะอะมันไม่สมส่วนไง เข้าใจได้ซึโนะแกอยากสูงเพราะในบรรดาเพื่อนทั้งหมดเนี่ยแกเตี้ยกว่าโนบิตะนะ ชิซุกะก็บอกว่าเออเธออยากมีจมูกโด่งแบบหญิงตะวันตกมันนะครับโนบิตะก็บอกว่าเอ้ยแบบเดียวกันนัดอยู่แล้วแต่ชิซุกะก็เออป้ายแบบตะวันตกให้หน่อยแต่ปัญหาคือ เธอได้จมูกโด่งแต่โนบิตะแกปั้นเป็น <laughs> ชิซุกะอุซอฟนะครับ <laughs> ชิซุกะเป็นลูกของอุซอฟได้ไงวะ และที่ตลกก็คือชิซุกะเธอไม่สังเกตเลยเหรอหรือว่าเธอมองกระจกตรงๆว่าเนี่ยโนบิตะเอากระจกมาโชว์ชิซุกะดูไงผมก็เลยงงกับรสนิยมของเธอไงว่าตกลงแล้วมัน มันใช่เหรอวะ ตอนนี้แปลกมากคือทุกคนกาวหมดเลยอะรสนิยมแปลกๆปกติโอ้โหจมูกโด่งยาวแบบเนี้ยชิซุกะก็น่าจะโกรธใช่ไหมแต่นี่ชิซุกะคือแบบเอ้ยขอบคุณมากขณะที่กระจกก็โดเดแบบนี้อยู่แล้วนะ ตอนนี้คือโคตรกาวอะ โซสโนะก็เห็นว่าด้วยความที่ร่างกายไม่สมส่วนเนี่ยและขาของมันก็มาจากขาจริงแกทำให้การเดินแกลำบากนะครับ เราเล่นจักรยานด้วย มาทำให้การขี่จักรยานไม่คล่องแล้วก็ล้มนะครับ ส่วนนั่นเจแอนก็มาหาโนบิตะนะครับพร้อมกับอาจจะตะบันหน้าแต่ตอนโนบิตะแกอัปเกรดกล้ามมาตอนนี้คือโนบิตะกลายเป็น <laughs> อาโนชวาชเนเกอร์ คือแบบ อย่างที่บอกอะมันก็ สมส่วนดีไหมมันก็โอเคแหละแต่ชุดเครื่องแต่งกายของแกบวกกับหน้ามันไม่มันไม่ให้นะ เพราะมันปั้นหน้าแบบใหญ่ไม่ได้ละมั้งนะ ถึงแม้จะเข้าเดิมแต่พอจะเห็นสภาพโนบิตะนี้ก็เลยไม่กล้าจะหืออะไรนะครับ ส่วนชิซุกะนั้น ด้วยความที่จมูกยาวทำให้เธอไม่สามารถดื่มน้ำกระป๋องได้และพอเจอเด็กเห็นเนี่ยเด็กก็มองเป็นพินอคกิโอเฉยเลยนะครับทุกคนก็เลยไปท้วงโนบิตะเอ้ยกลับคืนเหมือนเดิมยังไงโนบิตะก็ไม่รู้เหมือนกันไม่ได้ถามโดราเอมอนและเจแอนก็กลับมาพร้อมกับรู้แล้วว่าเออความแตกแล้ว และเจแอนก็เหมือนอาจจะปั้นตัวโนบิตะบ้างตอนแรกผมคิดว่าแกจะปั้นไอเซียวขวัญกว่านี้ เพราะตอนโดราเอมอนกลับมาเนี่ยโดราเอมอนจะกลับตกใจสลบไงผมก็นึกว่าแบบโอ้โหสมองผมนี่คือ โนบิตะต้องกลายเป็นแบบตัวบวมสัตว์ประหลาดจากหนัง body horror หรือว่าเลิฟคราฟปรากฏว่าโนบิตะกลายเป็นหนูยักษ์โดราเอมอนสลบเออเข้าใจได้โดราเอมอนกลัวแหละแต่ผมก็ผิดหวังอะคือ ใจแอนอะ แค่เนี้ยทำไมไม่ปั้นโนบิตะให้มันดูประหลาดประหลาดกว่านี้วะโคตรผิดหวังอะตอนเนี้ย <laughs> ก็เป็นตอนเอาฮาของโดราเอมอนไปอะเนาะ มันเป็นตอนที่ไม่มีอะไรเลยคือแบบคติสนใจก็ไม่มีไม่เป็นไรให้วิเคราะห์นอกจากความกาวล้วนๆนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะท่านผู้ชมเขียนไงก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับในคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับส่วนวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ